สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ชายแก่ออกเลาะครับ ออกเลาะบ้านตอนแลงๆ ออกเลาะบ้านตอนแลงๆ บ่ได้เอาไมค์กันสั่น บ่ได้เอาไมค์มาครับ เสียงอาจจะบ่ชัดเจนปานใดครับผม มื้อนี้เลาะมาเส้นบ้านนาดีครับ แถวๆ ไบโอเอทานอล อุบลราชธานีครับ มาพ้อเพิ่นกำลังตึกสะดุ้ง ยกสะดุ้งครับ ยกสะดุ้งตึกแหครับ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำห้วยข้าวสารนี่กำลังไหลแฮงครับผม ก็เลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นะครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำไหลแฮง น้ำไหลแฮง เหมาะสำหรับตกปลากดเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งพี่น้อง สิได้บ่ มาจักมื้อแล้วครับนี่ บ่ <laughs> ลุ้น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  บ่มีครับ โดดน้ำก็มีครับ มันหัน ผมเห็นมันโดดอยู่นี่อยู่ครับ โดดน้ำก็มี ทางพุ้นก็ยกครับ สะดุ้ง แถวนี้มันพังครับ นี่ครับ ปากท่อออก มีแล้วครับ มีแล้วครับ สองแต้ม น่าจะเหมาะสำหรับตกปลากดเลยครับ ตรงนี้เฮ็ดสะพานใหม่นะครับ เฮ็ดสะพานใหม่แล้วเฮ็ดทางเบี่ยง มันก็เลยเป็นเหมือนเขื่อนกั้นน้ำไว้ กั้นห้วยข้าวสารไว้ครับ เหมือนเขื่อน แล้วที่นี่ต้องก็มีท่อปล่อยน้ำแค่ท่อเดียวครับ น้ำก็เลยโตนแฮงครับผม บรรยากาศรอบๆ ครับ สร้างสะพานข้ามห้วยข้าวสาร อันนี้ก็มีปลามาเล่นน้ำครับ แต่ว่าเป็นพวกปลาซิวปลาสร้อยน้อยๆ ครับ น้ำไหลลงห้วยข้าวสาร ปลามันก็ขึ้นมาครับ บรรยากาศหาอยู่หากิน โดดขึ้นมาตายในหลุมก็มีครับพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหลุมไว้ตรงนี้ครับ ตายเบิดแล้ว ถืกมดเจาะเบิดแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง มันโดดขึ้นมาครับ มันอยากไปวางไข่ตามที่น้ำไหลลง ก็คือธรรมชาติของปลาครับ เนาะ อันนี้ไหลลงห้วยข้าวสารครับ ฝั่งนั้นนั่งเรือครับ หลายครับพี่น้อง เขาเจ้ามาตกปลากดกัน นั่งเรือ นั่งตกปลากดกับยกสะดุ้งครับ ยกสะดุ้ง บรรยากาศหาอยู่หากินครับพี่น้องเอ้ย นะ คันมีน้ำมีฝนมากะจั่งซี้ล่ะ อีสานบ้านเฮา ครับผม เอาละพี่น้อง เอา ลุ้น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  เพิ่นสาวขึ้นมาอยู่ครับ สิมีจักแต้ม ถืกบ่ ถืกบ่บาดนี้ ทางพุ้นปลากดครับ เอาลุ้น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  มีบ่ บ่มีครับพี่น้อง ฟ้าว โอ้ย มีอยู่สองสามโตครับ ปลาขาวน้อย ทางพุ้นที่ถ่ายหว่างหั้นนี่ครับ ที่เขาเจ้าพายเรือมาหา มาใส่เบ็ดครับ กับยกสะดุ้ง ทางนั้นก็เบ็ดครับ ทางนั้นก็เบ็ด เบ็ดปลากด นี่ตึกแหเอา ครับ ผมใส่คันนี้ล่ะครับ มื้อนี้มาเลาะครับ CRF 250L ใส่มา 300 กว่าโลครับ ยังบ่ได้รีวิว ยังบ่ได้รีวิวเลย เดี๋ยวผมจะหาเวลารีวิวอีกทีหนึ่งครับผม ว่ามันเป็นจั่งใด ใช้ดีบ่เนาะนะครับ อันนี้คือเอามาขี่เลาะครับ
ก็ไปเทใส่ถังน้ำแข็งเลยครับผม
เอาไปเทใส่ถังน้ำแข็งแล้ว อ๋อ เทใส่ถังน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวถังน้ำแข็งอยู่ทางเทิงบ่ครับ
เนี่ยครับ มันนั่งอยู่
อ๋อ อันนี้ครับผลงาน เดี๋ยวเราไปเบิ่งในถังน้ำแข็งเพิ่น ขอถ่ายหน่อยครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ ครับ พี่น้อง ปลาฮากกล้วย ปลาฮากกล้วยกับปลาหลายแนวอยู่ครับ ได้หลาย ได้หลายอยู่ เพิ่นแยกไว้ กับปลาแก้ว ปลาขับของบ้านผมเอิ้นครับ หลายครับ ปลาฮากกล้วย ขายบ่ครับ ขายบ่ ขายบ่ปลาฮากกล้วยนี่ ถุงนี่ พี่น้อง ว่าจบคลิปแล้ว แต่ว่าเพิ่นยกปลาขึ้นมาพอดี ขอเบิ่งหนะครับ ตึกจักโมงครับนี่
ตึกเบิ่งบ่าย 2
ตึกเบิ่งบ่าย 2 หั่น โอ้ ได้หลายปานนี้บ่ครับ ปลาสูด ปลาขาวหน่อยเนาะ ปลาสร้อย
ปลาสะดุ้งเขาก็มี
ปลาสะดุ้งได้หลายอยู่ครับ ผมเบิ่งแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าได้ปลาบ่โตใหญ่นะ ปลาหากกล้วย ปลานี่ครับ ครับ ได้หลายครับ เราตึกหว่างบ่าย 2 กว่าๆ แล้ววะ
ย่างมาหมด
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชาวบ้าน หาอยู่หากินครับ หาอยู่หากิน เป็นชาวบ้านอีสานครับ ถามซื้อเพิ่น เพิ่นก็บ่ขายครับ เพิ่นสิเอาไปกินเพิ่นว่า เอาไปไว้กินแลงเช้าครับ แต่ว่าได้หลายเด้ ปลาหากกล้วยสองสามถุงครับ ปลาแก้วก็มี ปลาขับคองนะครับ เนาะ ก็หลายๆ อยู่ ปลากดนี่เพิ่นกะบ่ขายคือกันครับ <laughs> ถามแล้ว ผู้ตึกแหเนี่ยก็ได้บาทละสองสามตัวอยู่เด้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเลยครับ เนาะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม พี่น้อง ครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปหน้ามาให้เบิ่งอีกรอบ กะเป็นคลิปหยังก็จั่งว่ากันครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ ก่อนครับ เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ